สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มนุษย์กองถ่าย วันนี้เรามาถ่ายโฆษณาเซิร์ฟสเก็ตชื่อว่า Max ก็ไปดูกันนะครับว่าจะเป็นจังใสจังสั้น
จังใสจังซั่น
จอด
จอดจอดโอเคนิ่งๆไว้นะนิ่งไว้นะคงไว้นะคงไว้นะ
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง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 ไว้
คงไว้คงไว้
And cut ครับ ประมาณนี้แหละเพื่อนแล้วทีเนี้ยพอจอดปุ๊บนิ่งไว้สัก2 วิแล้วก็เปิดลงจากรถเลย
ผมครับผมมีเกมมาเล่นครับ ถ้าผมวิ่งเข้าไปตรงนกจะทันไหมครับ
ไหนครับ
ให้เลือกครับ ถ้ากด1ทัน กด2ไม่ทันครับ คือจะจับนก ทำทำไม
วันนี้อากาศเป็นไปตามที่เราคิดไหมครับ
ไม่จริงๆนึกว่าฝนจะตกดูกรมอุตุมาเขาบอกว่าฝนตก 90%
จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วก็ตกเมื่อเช้าแต่ว่าฟ้าฝนเป็นใจพอดีโปรดิวเซอร์เขาไหว้ไว้
หนูคิดว่าพี่ไปปักตะไคร้ไว้
เฮ้ย
พายุเข้าแน่ๆ
พายุเข้า
นั่ง
อะไรนั่งบ้างอะไรแบบเนี้ย
ไปด้านหน้าแล้วก็หลัง
มี ท่าอะไรบ้างอะไรเนี่ย
โอเค
นั่งไปเลยอ่ะแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วอยู่เฉยๆไป ตอนนี้เราได้พบกับธิดาวานอนนะครับที่กำลังมาก่อกวนกองถ่ายของเรานะครับเขาชื่อว่าวิกกี้นะครับเขาเป็นลิงเพศผู้ที่อาศัยอยู่ที่เขาสามมุกนะครับแล้วเขาก็แบบจะต้องการอาหารอย่างมากและนู่นไปดูอูรังอูตังอีกหนึ่งตัว อันนั้นตัวนั้นงงวิกกี้งงอูรังอูตังงง เฮ้ย สู้กับมันครับอูรังอูตัง โอ้ยดูโอ้เฮ้ยเอาไงไอ้นั่นงงไอ้เหี้ยไอ้นั่นนะคนไอ้เนี้ยลิง
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งตรงนี้นะครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ
ไอ้เหี้ยแผลเดิมเลยสัตว์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ